ก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้อยู่กับผม San Gamer Channel ผมจะมาเล่นอะไร ผมว่าจะมาเล่นอะไรอ๋อลืมไปว่าคนนี้เขาพูดไม่ได้เขาไม่มีไมค์ นี่ผมจะมาเล่น Survivor part ที่2นะ ผมได้ทำการสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อย นี่ นี่ นี่มีชั้น1ชั้น2ชั้น3เลย ห้องอะไรวะ นี่ นี่อัพ แม็ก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  นี่คือห้องของเรานะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบ เรียกยังไงเดี๋ยวแม็ก ตรงนี้จะเรียกเป็นยังไงเดี๋ยวจะสร้างเป็นแนวยังไงเดี๋ยว มาทำกันต่อเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังยักษ์นะ มันก็แบบผมจะเอาเป็นคาสิโนเลยแล้วกัน มินิเกมให้เล่นต่างๆ แล้วถ้าใครจะมาเล่นนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟนี้ไว้ด้านล่างนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะ วันนี้คือเซิร์ฟอะไร กดไวเกิน นี่ทุกคนครับ ที่ผมเปลี่ยนที่ช่องกับอันนี้ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวคนอื่นหาไม่เจอนะ แล้วอันนี้ก็คือผมใช้ตัวเกม Lady Mod เล่นนะ กับเพื่อน นี่ เดี๋ยวผมจะทำคาสิโนนะ เผื่อใครจะมาเล่นนะ แม็ก แม็ก เองทุบตรงนี้ออกเปลี่ยนเป็นไม้แม็ก ตรงนี้เปลี่ยนเป็นไม้ นี่ อุ้ย ทุกคนครับ ทุกคนมาสนับสนุน อันนี้หน่อยนะ ผมไม่มีตังค์นะ แล้วผมจะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าทุกคนมาช่วยกันนะ ผมจะทำคลิป ผมจะทำแบบ ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวตรงนี้ปล่อยไว้เป็น2ที่ เอ้ย ไม่ใช่ผิดจุด ผิดจุด เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกไป2จุดนะ ผมจะพยายามเปิดทุกวันนะไอคาสิโนเนี่ย เพราะผมอุตส่าห์สร้างกับแม็ก นี่ นี่นะ ทุกคนครับ เพื่อนผมมีอะไรจะบอกครับ เพื่อนเขาบอกว่าเขาอยาก หาคนที่เล่นอาร์เซนอลเก่งๆใน Roblox อะ ว่าใครโหดจริงอะมาท้ากับผมใช่ไหมแม็กใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เขาบอกแล้วนะ นี่ทุกคนนี่คือโปรแกรมที่ผมอัดอยู่นะ OBS นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord แล้วถ้าใครอยากหนึ่งหนึ่งกับเขา มาเข้าดิสนี้มาได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ให้ดู แต่ทุกคนครับ ถ้ามีใครแบบ อยากช่วยพี่ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลย คลิปนี้ขอ 10 ไลค์ แล้วผมก็จะไอ้นั้นนะ แล้วผมก็จะไอ้นั้น จะไปแกล้งคนในอาร์เซนอลหรือว่าไปเกรียนคนในเซิร์ฟเซ็กซิน ผมขอ 5 ไลค์พอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ แม็ก อันนี้คือทำไปเลย 4 ชั้นแม็ก อันนี้ใหญ่ๆเลย มีพอเหลือ มีพอเหลือ แม็กมันสูงไม่จำกัดเลยนะแม็ก เขาขอบอกไว้ก่อนเลย สูงแบบไม่จำกัดเลยอะ แต่จริง 20 ชั้นก็ได้นะแม็ก แต่มันสูงเกินใช่ไหมแม็ก แป๊บนึงนะ มันรู้สึกมันมืดมืดอะ ความทึบแสง นี่เอาแบบนี้ละกัน อุ้ย แสบตาทุกคน เอาแบบร้อนนี่ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแบบ ผมจะหาไอ้นั้นนะครับ ผมจะไปหา ผมจะพยายามเล่น Minecraft นะครับ แบบ เล่น Survival Game กับแม็ก หรือว่าจะเล่นอะไรกับอะไรใครคนไหน นะครับ ถ้าใครอยากหนึ่งหนึ่งกับแม็ก ก็ผมบอกไปแล้วนะ ว่าให้เข้าดิสผมมา แล้วก็ทุกคนก็จะเห็น แต่คลิปนี้ผมขอแค่ 5 ไลค์พอ นะ ขอร้องเถอะ แล้วก็ช่วยเรียกเพื่อนมากด Subscribe แล้วก็ให้ตัวเองกดด้วย ถ้ากดไม่เป็นก็ไปสมัครก่อนเลยนะครับ เพราะว่า นี่ ผมขอแค่ 5 ไลค์พอจริงๆ แล้วถ้าผมมีกล้องผมจะโชว์ให้หน้าให้ทุกคนดูนะ ว่าหน้าผมมันเป็นยังไงอะไรยังไง ข้อเสียหรือว่าอะไรก็ตามนะ ให้ทุกคนมาแบบบอกได้ผมได้เลย ส่วนให้แม็กเขาทำด้านล่างไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบชั้นๆไป แม็กเองอยู่ไหนแล้วเนี่ยแม็ก เองอยู่ในเซิร์ฟใช่ไหมแม็ก แม็กเองอย่า เองไม่ได้ เอง set home แล้วใช่ไหมแม็ก ทุกคนครับ ถ้าใครล้มแม็กได้นอกจากผมนะ ผมให้ไปเลย เอาไปเลย VIP ไอ้นั้นอะ Super VVIP ในดิสผมเอาไปเลย ผมไม่ว่าอะไร ถ้าคุณล้มได้ เอาไปเลยครับ ผมไม่เกรงใจ ใช่ไหมแม็ก ใช่ไหมแม็ก ใช่ไหม แล้วว่าส่วนน้อยที่จะชนะแม็ก ใช่ไหม เออแม็กเขาบอกแล้ว ดูที่แชทได้เลย ถ้าใครล้มได้บอกเลยว่าคือแบบโหดมาก นี่ เดี๋ยวทุกคน ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นแบบคลิปของผมนะ ต้นแบบแบบดิสของผมอะทุกคนมาดู นี่คือต้นแบบดิสของผมนะ ผมก็อยู่นี้ นี่ นี่นะ ไปเล่นกันต่อ เอ้ย เดี๋ยวทำแค่นี้ก่อนไหมแม็ก เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันใหม่เลยคลิปหน้า เพราะว่าคลิปนี้แบบอาจจะทำนานหน่อย ถ้างั้นไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย